สวัสดีครับมาพบกับป้าเรมอนอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 แล้วนะฮะก็จะได้ 20 วันพอดีที่ น้องหมวยหรือเลมอนเกิดออกมานะครับ 20 วันพอดี วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะที่เป็นคุณพ่อมือใหม่ให้ฟังว่า น้องเลมอนมีพัฒนาการยังไงมั่งแล้วเกิดออกมาแล้วเนี่ย เป็นยังไงมั่งนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันเลยแล้วกันว่าช่วงแรกเนี่ย พ่อแม่มือใหม่เหนื่อยยังไง <laughs> นะครับ โอเคครับไปฟังกัน โอเคครับ ช่วงแรกๆเลยที่ออกจากโรงพยาบาลมานะฮะ น้อง จะเจอปัญหาอยู่หนึ่งปัญหาที่พ่อแม่มือใหม่เนี่ย ยังไม่ทราบนะครับนั่นก็คือการถ่ายนะฮะตอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ก็จะมีการถ่ายออกมาซึ่งเป็นถ่ายเทานะฮะแต่จริงๆแล้วตัวนี้คือทางภาษาทางพยาบาลเขาเรียกกันนะหรือคนอื่นเขาเรียกกันแต่จริงๆแล้วถ่ายออกมามันไม่ใช่สีเทานะมันจะเป็นสีเขียวเข้มซึ่ง ลักษณะของอือน้องเนี่ย จะออกเหนียวออกคล้ายๆตังมีนะฮะเหนียวมาก ช่วงแรกทางโรงพยาบาลของมุกดาหารเนี่ยเขาให้ใช้เป็นผ้าอ้อมนะฮะเพื่อนับการอึการเฉียวการฉี่ของเด็กนะ ก็ช่วงแรกเลยก็จะอึออกมาสักประมาณคืนหนึ่งสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 4 รอบ 5 รอบได้นะไม่เกินนี้นะฮะ พอเสร็จจากโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บ คลอดวันที่ 9 ใช่ไหมจะเป็นวันศุกร์นะเราออกจากโรงพยาบาลวันจันทร์นะ10 11 12 ก็ประมาณ 3 วันนะครับ พอกลับมาอยู่บ้านแล้วนะฮะอยู่ได้ไปวันหนึ่งวันอังคารวันอังคารวันพุธนะ วันพุธเนี่ย เลมอนเนี่ยจะมี อะไรล่ะจะบอกว่าไงอึแล้วกันนะ จะอึวันนั้นอึประมาณ ซึ่งอึแบบแรงมากนะแต่ว่าช่วงอึเทาน้องเนี่ยจะหายไปแล้วจะเป็นอึเหลืองแล้วตอนนี้นะฮะ ก่อนออกจากโรงย้อนไปอีกนิดนึงก่อนออกจากโรงพยาบาลเนี่ยน้องเขาจะไม่อึประมาณ2 วัน 1 วันประมาณนี้ไม่ค่อยอึเลยแต่ฉี่ปกตินะฮะก็เลยกังวลหน่อยหมอก็ทำการสวนให้ ก็ยังไม่ออกอีกก็ไม่เป็นไรก็กลับมาอยู่บ้านทีนี้พอวันจันทร์กลับมาวันอังคารนะวันอังคารเนี่ยน้องอึแบบอึเยอะมากไม่ใช่เยอะสิไม่ใช่ปริมาณของอึแต่เป็นจำนวนครั้งของการอึของเด็กนะฮะจำนวนครั้งนะครับประมาณ ผมลองบันทึกลงในโทรศัพท์แล้วเป็นช่วงเวลานะเกิน6 ถึง 7 ครั้งได้อะน้องอึ นะ จนตกใจมากเลยนะจนตกใจมาก เราก็เลยไม่รู้จะทำไงวันนั้นตื่นมา6 โมงวิ่งไปเอ้ยไม่ใช่วิ่งขับรถละ <laughs> ขับรถแล้วกันขับรถไปหาคลินิกหมอเด็กนะหมอเด็กซึ่งหมอเด็กก็ปิดพอดีเลยอยู่อำเภอธาตุพนมนะหมอเด็กปิดพอดีบอกหมอติดป้ายบอกปิดลาคลอดหมอไปคลอด <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรก็เลยโทรไปถาม ก่อนโทรไปถามพี่ชายโทรไปถามพี่ชายก่อนนะครับที่เป็นเภสัชก็น้องพี่ชายก็เลยส่งบทความทางกระทู้ที่เกี่ยวกับทางวิชาการเกี่ยวกับเด็กเล็กนี่แหละให้ดูก็ซึ่งปกตินะครับทีนี้ก็ยังกังวลอยู่ก็เลยได้โทรเข้าไปหาหมอเด็กอีกคนหนึ่งที่อยู่โรงพยาบาลมุกพอดี หมอมาตรวจก่อนน้องออกจากโรงพยาบาลนะครับ ชื่อหมอนพพลนะฮะอยู่ที่มุกดาหารซึ่งคุณหมอคนนี้ ความคิดส่วนตัวผมนะครับเป็นคุณหมอที่รู้สึกมารยาทดีมากๆพูดเพราะโคตรๆอ่ะนะฮะรู้จักมีปฏิสัมพันธ์กับคนไข้กับพ่อกับแม่เด็กด้วยนะฮะคุยเล่นคุยหัวได้ ผมชอบอ่ะ ครับก็เลยได้ขอเบอร์ไว้แล้วก็สอบถามทางคลินิกไปหาหมอด้วยนะครับเผื่อได้ไปใช้บริการคุณหมอนพพลนะ ครับหมอนพพลนะเดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันซึ่งผมก็ยังไม่เคยไปใช้บริการนะครับแต่คุณหมอเขาพูดดีนะพูดดีแล้วก็ให้ความรู้ดีด้วยไม่ คือไม่เสียงแข็งเท่าไหร่คือ สรุปคือโอเคอ่ะในความคิดผมนะครับเป็นคุณหมอที่โอเคมากเลยนะฮะ คุณหมอนพพลนะฝากอีกครั้งหนึ่งนะไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ <laughs> แนะนำครับแนะนำแค่คำบริการก็ยังแนะนำ ถือว่าโอเคแล้วก็เลยแนะนำไปใช้บริการดูเผื่อดีนะครับโอเค ทีนี้หมอเขาให้คำแนะนำว่าน้องแรกเกิดเนี่ยจะอึไม่เกิน 10-12 ครั้งซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ถือว่าโอเคนะฮะก็วันนั้นก็ถือว่าโล่งใจไปเปาะหนึ่งเลยนะครับว่าเฮ้ย อึปกตินะเนี่ย 7-8 รอบของเราเนี่ยคืออึปกติซึ่งการอึปกติของน้องก็คือ จะเป็นสีเหลืองนะฮะสีเหลืองแล้วก็มีเม็ด ขาวๆหรือเม็ดเหลืองๆนี่ออกมาด้วยคุณหมอก็ให้เหตุผลว่าเป็นปกตินะ เพราะว่าการย่อยของเด็กทารกเนี่ยนะครับคือ อาจจะไม่ได้ผ่านการย่อยของกระเพาะเสมอไปนะอาจจะไหลผ่านออกมาด้วยเลยนะโดยที่ไม่ได้มีการย่อยก็เลยเป็นเม็ดอย่างนี้นะ ลักษณะการอึของน้องก็จะเป็นการ ปูดออกมาครั้งเดียวซึ่งค่อนข้างจะ แรงอยู่นะฮะฟังจากเสียงเหมือนกับเสียงไผ่ลมของน้องนะฮะไผ่ลมของน้องก็ออกมาปูดออกมาครั้งเดียวซึ่ง ผมก็ไม่ทราบว่ามันปกติไหมนะพ่อแม่มือใหม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามาแชร์ประสบการณ์นะฮะ มาแชร์ประสบการณ์ในฐานะช่องป้ามะนาวเอ้ยไม่ใช่ ป้าเลมอนนะ <laughs> เพิ่งได้ชื่อช่องใหม่แล้วก็ได้ชื่อช่องอย่างเป็นทางการของน้องเลมอนด้วยเพราะช่วงแรกๆก็เรียกว่าน้องหมวยนะฮะแต่ทีนี้ ปรึกษากับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็โอเคน้องเลมอนก็น้องเลมอนก็สรุปได้ชื่อน้องเลมอนนะฮะโอเค แล้วก็ยังมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ใน EP ถัดไปจะคุยกันนะฮะตอน 20 วัน เนาะ20 วัน ตอนนี้ก็ 29 พอดีนะคลอดวันที่ 9 ก็ 20 วันพอดี เจอปัญหาอยู่ 2 ปัญหาที่รู้สึกตกใจ แล้วก็ต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ ตัวนี้เอามาแชร์กันนะครับ ความรู้เอามาแชร์กัน คุณพ่อมือใหม่ คุณแม่มือใหม่ก็เอามาแชร์กันได้ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยว EP ถัดไปเราจะมาคุยกันเรื่องการดื่มนมของน้องเขานะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปเลยนะครับ วันนี้ป้าเลมอนก็ขอลาก่อนแล้วกันนะ เจอกัน EP ถัดไปครับ ว่าด้วยเรื่องการอึของน้องนะครับ โอเค สวัสดีครับ